สายเร่งนะครับ 411 ตัวใหม่นะครับ พอดีลูกค้าจะมาเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าตัวเดิมมันเป็นสนิมกินหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ไงนะครับ ให้มันใช้ได้นานๆนะครับ ไม่ขาดไม่สนิมง่ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่จะเป็นเขาจะบัดกรีหัวไว้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการเผาตัวเนี้ย เผาแล้วก็ดึงออกไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยบัดกรีตัวใหม่ใส่นะครับ เผาไปเลยนะครับ เดี๋ยวก็ละลายครับ ครับดึงออกได้เลยครับ ครับ แล้วดึงออกเลยครับ นี่ครับออกแล้ว ครับดึงออกไปเลยครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาสายออกมานะครับ เพื่อที่จะทาจระบี ครับหลังจากที่เราถอดออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ทาจระบีเข้าไปเลยครับนะครับจระบีนะครับ ลูบเข้าไปเลยครับ ลูบเข้าไปที่สลิงเลยนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปในนี้เลยครับ นี่ครับใส่เข้าไปเลยแล้วก็ ลูบเข้าไปเลยครับนี่ครับ ตัวนี้มันจะช่วยกันสนิมได้เยอะเหมือนกันนะครับ อายุการใช้งานก็นาน นานพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่า เวลาลูกค้ามาเปลี่ยน อย่างเงี้ยผมก็จะใส่อย่างนี้ให้เลยนะครับ สายคันเร่งนะครับ โอเคครับผม แล้วก็จะคล่องนะครับ ไม่ฝืดนะครับตัวนี้ นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปวัดแล้วก็ไปบัดกรีกันใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันครับผม ตัวนี้นะครับเป็น Hand Multi Function ที่ลูกค้าเปลี่ยนจากร้านเราไปนะครับ ที่คลิปที่ผมลงไว้น่าจะปีกว่าเกือบ2 ปีแล้วมั้งตัวนี้ครับก็ยังใช้ได้ดีอยู่ครับ แต่ว่า สายคันเร่งมันเสียนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการเปลี่ยนพอ mark เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ผมได้ mark ไว้แล้วแล้วก็ตัดไปแล้วนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะใส่ไอ้ปลอกทองเหลืองนะครับ ตาไก่ทองเหลืองนะครับ ตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปเลยครับโอเคนะครับ ใส่ลักษณะนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเราก็บัดกรีตัวนี้ปิดเข้าไปเลย เนาะ แตะตรงนี้เลยนะครับ แตะไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็มาไล่ให้น้ำ ตะกั่วเข้าไปข้างในนี่ให้มันแน่นนะครับ แค่นี้ก็จบละ นะครับคาบูล้างคาบูเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวไปลองคันเร่งกันเนาะ นะครับล้างเสร็จแล้วนะครับ กับพวกกรองอะไรอย่างเงี้ยก็ล้างด้วยนะครับไส้กรองพวกกรองอากาศอะไรเงี้ยครับเพราะว่านี่ก็คือ ไอ้หน้ากาก ของเครื่องตัดหญ้านะครับก่อนที่พวกฝุ่นอะไรมันจะเข้าไปนะครับถ้าเกิดล้างคาบูแต่พวกนี้ไม่ล้างอ่ะมันก็มีฝุ่นพวกเขม่าอะไรเกาะอยู่มันก็ดูดเข้าไปได้ครับก็คือล้างชุดนี้หมดเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปประกอบแล้วเราไปลอง โอเคนะครับต่อสายเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้เดี๋ยวลองก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยเก็บสายนะครับล้างคาบูอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว เดี๋ยวมาลองดูกันครับ โอเคนะครับถือว่าเร่งติดมือเลยนะครับ ตัวนี้ ครับดูไปอีกรอบ ในส่วนของตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไม่มาดูวิธีการใช้กันดีกว่าครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ เนี่ยชุดนี้ก็จะเป็นมือบีบนะครับมือเร่งปกตินะครับตัวนี้ก็จะบีบเร่งได้นะครับปกติเลยครับ แบบเร่งแบบแป๊ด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 อะไรอย่างเงี้ยครับเราสามารถเร่งได้นะครับตัวนี้แล้วตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ดับเนาะ นี่ครับ แล้ว ในส่วนของตัวเนี้ยมันค่อนข้างจะยาวนะครับไกเร่งตัวนี้นะครับ นี่ครับเราสามารถไม่เมื่อยนะครับก็คือเราจับได้5นิ้วเลยหรือว่าเราจะเอาแตะแค่ตรงนี้ตรงนิ้วไหนก็ได้ครับถ้ามันเมื่อยเราก็สามารถเปลี่ยนนิ้วได้นะครับเพราะว่า ช่วงนี้มันค่อนข้างจะยาวนะครับเนี่ยครับยาวมาก นะครับจับได้นะครับตัวนี้ลูกค้าก็ซื้อไปน่าจะประมาณปีเกือบกว่าเกือบ2ปีครับก็ยังใช้ดีอยู่นะครับปัญหาก็คือตอนนี้ ที่เอามานี่ก็คือสายคันเร่งมันฝืดนะครับเราก็จากการเปลี่ยนไปให้แล้วละ แล้วตัวนี้นะครับ ก็เนี่ยครับใช้แบบปกติเนาะแล้วก็เกิดว่าตัวนี้นะครับ เราเอาลงสุดอย่างเงี้ย มันก็คือจะ เร่งได้ปกตินะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเอาขึ้นสุดแบบเนี้ยตัวนี้มันจะคล้ายๆเป็นตัวล็อก safety นะครับ มันจะบีบ ยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับมันก็จะเหมือนกับว่าเราบีบฟรีเฉยๆนะครับระยะ ตรงเนี้ยมันจะฟรีนะครับ มันก็จะไม่ดึงลูกเร่งขึ้นมานะครับก็คือติดเฉยๆเร่งไม่ได้นะครับ และแต่ถ้าเราดันลงมาสุดแล้วนะครับเราบีบตัวนี้มันก็จะสามารถใช้งานได้นะครับก็เหมือน มือเร่งทั่วไปนะครับเร่งปล่อยเร่งปล่อยนะครับ แล้วตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากใช้ตัวนี้ ก็คือตัวนี้ก็จะอาจจะเป็นคล้ายๆเร่งค้างนะครับแล้วก็บีบตัวนี้ไว้แล้วเราก็เร่งตรงนี้นี่ครับเราอยากเร่งตัวไหนเราขี้เกียจบีบปล่อยบีบปล่อยตัวนี้เราก็ กำตัวนี้ค้างไว้แล้วก็กดตรงนี้ นะครับ เอาถ้าเกิดว่าอธิบายแบบนี้มันอาจจะดูยากเนาะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการใช้งานกันเลยดีกว่า นะครับตัวนี้ผมจะเอาไว้ข้างล่างก่อนเลยเดี๋ยวผมจะเร่งตามเหมือนคันเร่งปกติเลยนะครับขอติดเครื่องสักครู่นะครับ โอเคครับเครื่องติดแล้วเนี่ยนะครับ นี่เห็นไหม เนี่ยจะเร่งปกติเลยนะครับ นี่พอเราขึ้นสุดแล้วมันจะเร่งไม่ได้เลยนะครับเนี่ยกลายเป็น safety นะครับนี่ โอเคครับเดี๋ยวผมจะลองเร่งให้ดูจริง นี่ครับมันก็จะเหมือนว่ามันจะเร่งไม่ได้แล้วครับตอนนี้เดินเบาไม่ค่อยดีแล้วครับเครื่อง นี่ครับพอขึ้นแล้ว เร่งไม่ได้เห็นไหม โอเคนะครับแล้วถ้าเกิดเราอยากใช้ตัวนี้เราจะใช้ยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกัน นี่ครับ นี่ครับ นะผมจะกำตัวนี้ไว้นะครับกำไว้เลยแล้วก็ใช้ตัวนี้อย่างเดียวถ้าเกิดเราขี้เกียจที่จะแบบว่าบีบเร่งปล่อยเร่งปล่อยเงี้ยเมื่อยละเราอยากแบบ กดค้างนะครับก็จะประมาณนี้ครับกดลงมา เนี่ยครับ นี่ครับเร่งเบา นะ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ดับ โอเคนะครับหลักการใช้ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรครับง่ายๆ